โคมไฟนี่ทำให้ตัวรถมีความเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากๆนะครับ ก็นี่เห็นไหม Daytime Running Light เป็น LED Tube เส้นใหญ่ๆแบบนี้
ส่วนไฟเลี้ยวนะฮะนี่เป็นแนวเส้นด้านบนเลยด้านบนสุดเป็น LED เหมือนกันสวยงามทีเดียวฮะ
โคมไฟด้านในนะฮะเป็น LED Projector อันนี้ให้ทุกรุ่นย่อย ทีนี้เดี๋ยวมาลองการทำงานของใบปัดน้ำฝนหน่อยนะครับว่ามัน smooth แค่ไหน เพราะบางทีเนี่ยรถสมัยก่อนเนาะรถใหม่ๆบางทีก้านใบปัดน้ำฝนก็ไม่ smooth เนี่ยฮะ เดี๋ยวลองปัดเร็วสุดเลย เฮ้ย เห็นไหม ผมมาลองเล่นก่อนหน้านี้แล้ว แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย คุณภาพดีเลยนะ smooth นะ เสียงเบานะ เห็นไหมปัดเกลี้ยงนะ นี่คือความเร็วสุดแล้วนะครับ นี่คือเร็วสุดแล้ว ใช้ได้นะ เสียงไม่ดังนะครับ แต่ไม่รู้ว่าใช้ไปสักพักหนึ่งจะดังไหมแต่ว่าเบื้องต้นน่ะ ผมว่าดีดีดีเลยแหละนะครับ ถ้าเทียบกับ MG รถยนต์ MG ที่ทำตลาดรุ่นแรกๆแล้วนะ อันนี้ดีขึ้นเยอะ สิ่งที่เป็นไฮไลท์ในเรื่องของการขับขี่นะครับ ก็คือนี่เลยฮะเกียร์ CVT นะครับ และของเขาเนี่ยเขาให้ CVT ที่สามารถ change เกียร์ได้ถึง 8 speed นะครับ เป็น CVT 8 จังหวะละกัน เพราะว่ามันเป็นการแบ่งช่วงของจังหวะเกียร์นะครับ เรามาลอง change เกียร์กันหน่อยนะครับ สมมุติว่าผมจะเร่งแซงไอ้เจ้ารถบรรทุกคันนี้เนี่ย รถพ่วงคันนี้นะ ก็ผลักเกียร์เข้ามาครับ ผลักลงครับ 6 นะครับ 5 ฮะ ก็ใช้ได้นะ ก็ใช้ได้นะ คือมันคงไม่ได้แรงมากอะแต่ผมว่ามันก็โอเคอะคือไม่ต้องแบบ ไป เครียดกับจังหวะว่าเอ้ยมันจะพ้นไม่พ้น คือมันอาจจะไม่ใช่แบบโอ้โหพรวดเดียวพ้นไปเลยมันไม่ใช่รถราคานี้เนี่ย ผมว่าทำได้เท่านี้ผมพอใจแล้วนะ แต่ถ้าเกิดคุณจะมาบอกว่า โอ้ยมันอืดนู่นนี่นั่น เมื่อกี้ลองอัตราเร่งนะครับ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะครับ เอาคร่าวๆนะครับ 16 นะ 16.7 วินาทีนะครับ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมว่า มันอาจจะไม่ได้แรงอ่ะพูดกันตามตรงนะครับ อาจจะรู้สึกว่ามันอืดไปอะไรเงี้ย แต่ระดับราคาแบบนี้ แต่ทีนี้ที่ผมประทับใจเนี่ยมันคือเรื่องนี้ฮะ เรื่องของการใช้งาน ในย่านความเร็วกลางๆครับ คือความเร็วตั้งแต่สัก 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะครับ แล้วคุณต้องการที่จะเนี่ย คุณกระแทกคันเร่งนะครับ เนี่ย มันอาจจะมีอาการตื้อๆหน่อย แต่ว่ารถมันไปดีนะ รถมันไปดีนะแล้วดูระยะเบรกหน่อย เบรกใช้ได้นะเบรกดีนะ เบรกสู้เท้ากำลังพอเหมาะนะครับเพราะเกียร์เดิมเนี่ยมัน torque converter 4 speed แล้วมันอืดด้วยคือเครื่องเนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์เดิมครับ114แรงม้า เท่าเดิมนะครับแรงบิดเท่าเดิมฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอัตราเร่งมันไม่ได้หนีกันเท่าไหร่แต่สิ่งที่เราได้มาจากเกียร์ CVT ลูกใหม่เนี่ยคือเรื่องของ ความ smooth แล้วก็การที่มันสามารถ change ได้ถึง8จังหวะเนี่ยอันนี้มันเป็นความทันสมัยที่เรารู้สึกว่า เขาก็ ดูตั้งใจนะที่จะทำให้รถมันดีขึ้นนะครับในพื้นฐานเดิม
กล้องของเขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะกดดูมุมต่างๆของตัวรถได้ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ก็เหมือนกันใน HS นะฮะดูได้หลากหลายมุมนะครับด้านหน้านี่ก็3ละด้านข้างอีก2นะครับ เป็น5และด้านหลังอีก3ก็เป็น8ทิศทางด้วยกัน
ตัวกล้องรอบคันแล้วก็กล้องทางมุมด้านซ้ายของตัวรถเนี่ย จะแสดงภาพออกมาด้วยขณะที่คุณขับขี่แต่ย้ำว่าความเร็วสูงจะไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยช้าๆอย่างเงี้ยได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า พอรถออกตัวไปที่ความเร็วประมาณเท่าไหร่แล้วสัญญาณภาพมันตัดไป ประมาณ20ครับสัญญาณภาพก็จะตัดเข้ามาที่หน้าจอปกติก็คือเป็นการแสดงภาพในย่านความเร็วต่ำนะครับเพื่อดู สิ่งกีดขวางต่างๆให้ระบบกรองฝุ่น PM 2.5 มาในทุกรุ่นย่อยย้ำว่าทุกรุ่นย่อยนะครับซึ่งถือว่าแสดงว่าเขา มองว่าระบบหรือออปชันตัวนี้ มันควรจะอยู่ให้กับ คุณภาพชีวิตของคนไทยทุกๆระดับ ไม่ใช่ว่าซื้อตัวท็อปหรือคนมีเงินมากกว่าถึงจะได้ระบบนี้การที่เขาให้ทุกรุ่นย่อยนั่นแสดงหมายความว่าเขามองคุณค่าความเป็นคนเท่ากัน เพราะอะไรเพราะว่าให้มาเป็นอุปกรณ์พื้นฐานไม่ว่าคุณจะจ่ายเงินมากจ่ายเงินน้อยคุณได้ระบบนี้นะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องของการกักหรือไม่กักอันนี้มันเป็นเรื่องที่ว่าแบบนี้เรื่องของสุขภาพของผู้ขับขี่เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาคำนึงถึงนะครับ